เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน งานก่อสร้างเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา งานสร้างอย่างมีความหมายและเหตุผล วันนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็มาถวายแรงกัน โดยเฉพาะตรงนี้ พื้นที่สำหรับนักบุญของเรา ผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหาพระมหาธินาถนี่แหละ บนบนโน้น ก็มีแม่ชีวิริยะ ตานีเฮาประมง ปราณีไหมเกี่ยวกลาง แล้วก็สิริมาจันทเขต เขาถวายงานอยู่ด้านในแต่งองค์ องค์นี่เรียกว่าประติมากรรมเทพพนมเนี่ยแบบเนี้ย แต่งด้านข้างแบบนี้นะ ด้านข้างเนี่ยจะต้องถูกแต่งให้สวย แล้วส่วนสีสัน ว่ากันอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ด้านในนี้ก็ทำงานกัน ช่วยกันทำการทำงานกัน ให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ อย่างดียิ่งทีเดียวนะ ในมหาวิหารพุทธปรินิพพานนี้ก็เย็นสบาย เย็นเลยแหละนะเย็นสบาย ก็มีลูกศิษย์ลูกหามาถวายแรงถวายงานกัน ช่วยเหลือเจือจุนกัน และวันนี้ช่างที่ปูหินอ่อนของเรา กำลังวัดพื้นที่ที่เราจะต้องจ่ายเงินเขาให้สำเร็จผล เขาทำงานของเขาเสร็จแล้ว เราก็จะ จ่ายเงินเขาแต่เราจ่ายไปแล้วล่ะส่วน ส่วนใหญ่ ยังเหลือส่วนที่สรุปกัน อันนี้ก็ต้อง ช่วยกัน ช่วยกันเพื่อจะทำงานให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ แล้วก็ดีงามหลายอย่างหลายประการ อันนี้ตามภาพเลยก็คือวัด วัดพื้นที่วัดบัว นะ มีบัวบนมีบัวล่าง ที่ทำงานแล้วนะเราก็จะวัดแล้วก็เขียน ดูว่ามันกี่เมตรกี่ตารางเมตรกัน แล้วก็จะได้จ่ายเงินจ่ายทองกัน เพื่อที่จะให้ ช่างเขาได้เก็บเงินแล้วก็เคลียร์บิน เรียบร้อยกับ กับโรงงานเขาด้วยนะ อันนี้คือ แนวการวิธีการ วัด
เสามาเขานี่นะ
อันนี้ก็คือหน้างานที่เราวัดกัน ก็ช่างเขาก็ทำงานของเขาเสร็จแล้วเขามีฝีมือ เขาก็รอที่จะรับเงินของเขานะ อันนี้ก็เป็นหน้างานที่ ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้กับค่าแรงของช่างที่ปู ปูหินอ่อนที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานนะ ก็ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันจำนวนเยอะเหมือนกัน สำหรับค่าแรงที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานมีทั้งด้านหน้ามีทั้งด้านหลัง มีทั้งผนังมีทั้งบัวบนบัวล่างมีทั้งเสา ก็เยอะอยู่นะด้านหลังด้านโน้นอีกห้องอีก ห้อง control อีกห้อง shop ด้านบนอีก ก็มีหลายจุดทีเดียวนะ ตอนนี้กำลังวัดกันอยู่นะ ก็หลายคนทำงานกันครูบาโตหลวงพ่อชุ่มบุญอยู่ฝั่งด้านนอก ฝั่งโน้นนะ ส่วนพระอาจารย์อยู่ฝั่งนี้ ก็ฝั่งด้านนอกฝั่งโน้นช่างแดง เขาพ่นสีเรียบร้อยแล้วรอแต่ติดเทวดาจะได้เก็บงาน คิดว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี้รื้อนั่งร้านตรงนั้นออกได้หมดเลย วันเสาร์วันอาทิตย์นี้นะวันนี้พฤหัสศุกร์ พรุ่งนี้วันเสาร์ ก็ลูกศิษย์ลูกหาที่พอจะมารื้อนั่งร้านได้ ก็ขอเรียนเชิญลูกศิษย์ลูกหามารื้อนั่งร้าน ด้านฝั่งทิศ เรียกว่าฝั่งทิศตะวันออกด้านพระธาตุจอมผานะ ส่วนช่างแดงก็ผันตัวมาปั้นอยู่ฝั่งนี้นะ กำลังปั้นอยู่ฝั่งนี้นะ แต่งอยู่ฝั่งด้านนี้นะให้คือให้สวย สมกับเขาเป็นช่างเขาก็ต้องรักษามาตรฐานของช่าง ไม่สุกเอาเผากินคือทำให้ดีเลยนะ อะไรนี้คืองานบุญงานกุศลและเราทำงานกัน เป็นเรื่องบุญเรื่องกุศลกัน เอาละคำมาวัดพื้นที่พระอาจารย์จำเป็นต้องดูด้วยตัวเองเพราะว่า จะได้รู้ว่ามัน กี่เมตรกี่ตารางเมตรแน่ๆนะ ก็จะได้ทราบนะที่จริงเราจ่ายเงินไปบางส่วนคือส่วนใหญ่จ่ายแล้วเหลือสรุปเล็กน้อยเท่านั้นเอง นี่คืองานที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ช่างวาดของเรา ช่างแสนก็อยู่ด้านบนโน้น บรรจงฝีมือเต็มขีดของช่างแสน ก็เรียกว่างานนี้มีโชว์กันเยอะเลยนะโชว์ฝีมือกัน ช่างแดงก็ โชว์ปั้นช่างแสนก็โชว์ วาดที่เป็นดอกไม้ที่เสา ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ส่วนลูกศิษย์วัดก็โชว์เหมือนกันช่างตกแต่ง ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันนะเป็นงานตกแต่ง งานทำให้สำเร็จ งานทำให้เรียบร้อยเรียกว่าสุดท้ายแล้ว งานที่จะปิดจบนะ ขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคนนี่คือ หน้างานในวันนี้ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนร่วมบุญกันได้กับอาตมาพระมหาธินาถ ที่บริเวณ สร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานนี้ก็ทำบุญได้ หรือนะหรือ ร่วมบุญผ่านเบอร์บัญชี วัดป่าภูผาสูง สี่ศูนย์สี่สี่ สองเจ็ดแปด เก้าศูนย์สาม ร่วมบุญกันได้เลย ชื่อบัญชีวัดป่าภูผาสูงธนาคารสีคิ้ว ธนาคารกรุงเทพสาขาสีคิ้วนะ ก็ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ ร่วมสร้าง มหาวิหารพุทธปรินิพพานประดิษฐานพระนอน พระปาง ปรินิพพานหินทรายเขียวน้ำหนักเก้าร้อยตัน ประดิษฐานไว้กราบไหว้ชั่วลูกชั่วหลาน ยาวนานตลอดไปตลอดกาลเลยทีเดียวญาติโยมทั้งหลาย เพราะว่าหินนี้ทนที่สุดไม่ใช่ปูนปั้นนะปูนปั้นก็ พวกเหล็กก็มีอายุมีสนิม แต่หินทรายเขียวทั้งก้อนแบบนี้ ต้องทนทานแน่นอน เพราะเขาก็ทนของเขาอยู่ใต้ดินใต้พื้นมาเสียนานแล้ว เมื่อเราเอามาทำเป็นพระ ก็ทน และมหาวิหารพุทธปรินิพพานยังจะประดิษฐานพระหยกมรกต ทันตธาตุองค์หลวงตา และยังมีหลายสัตว์หลายส่วนที่น่าตื่นเต้น และน่าเคารพกราบไหว้ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ร่วมมือกัน สร้างบารมีกัน สร้างคุณงามความดีกันขอเจริญพร